โอ้โหแรงเกือบพันสี่โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเรียบร้อยลูมกับแรดโอ้โห วัยรุ่นนะครับ แบ็คแฮมวัยรุ่นอีกโอ้โหกูจะตายไหมวะจังหวะ รูเมนติเก้ยิงแม่งโอ้โห เฮ้ย เข้าได้ไงวะเฮ้ยมันโกงจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาไปเล่นนะ
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับก็โอเคก็วันนี้พี่จะมาลงแรงนะครับกับตัวเก่งตัวเดิมของพี่นะครับแล้วก็แผนเดิมเลยเพิ่มเติมก็มีอลองโซกับวีเอล่านะครับที่พี่เปิดได้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็อลองโซนะพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่าเออ เกมแรกนะครับซึ่งไอคอนตำนานอะไรกูก็ไม่เคยเล่นนะครับเพราะว่าไม่เคยมีนั่นแหละโอเคงั้นถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับลิงก์ใต้นี้นะครับพี่ขอขายของก่อนนะครับ ใต้คลิปนี้เลยเออมีหลักพันถึงหลักร้อยอะอยากได้แบบไหนก็ทักไปในเพจได้นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ากูโกงอะมึงมาถีบหน้ากูได้โอเค ไม่โกงแน่นอนนะครับ โอเคตัวสำรองเราก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้โหแรงเกือบพันสี่โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย ว่าทีมโคตรโหดแน่แรงเกือบพันสี่เนี่ย โอเคตัวเราก็รู้สึกว่าจะฟิตเหลือเกินนะครับเมสซี่ไม่ฟิตว่ะเอาโดรานินโจโอเคประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ยโอ้ย เรียบร้อยลูมลูม กับแรดโอ้โห วัยรุ่นนะครับ แบ็คแฮมวัยรุ่นอีกโอ้โหกูจะตายไหมวะโอเคไม่กลัวเว้ยกูไม่กลัวเว้ยโอเค ก็ใครเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับโอเค ก็เป้าหมายเราก็จะ สองหมื่น ซับแล้วนะครับ โอเคแม็คแฮมนะครับ วิเอลาวิเอลาอุ้ยติดว่ะโอเค เจอหลานนะครับ ผมว่าเขาก็น่าจะโหดนะครับแม่ง แรงโคตรเยอะเลยนะครับ จังหวะนี้ปั้นจังหวะนี้โอ้โหติดมือนะครับปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เซ็กปีเตอร์เซ็ก โอเคแบ็คแฮมแบ็คแฮมยังไง แบ็คแฮมส่งมานะครับ แรงแรงเกือบพันสี่อ่ะ ก็น่าฝีมือน่าจะโหดอยู่นะครับแล้วก็ทีมแม่งก็โคตรจะโหดเลยนะ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โอ้โหเกือบแล้วโซคัมเบลเกือบแล้วเกือบแล้ว จังหวะนี้เขาจะสวนครับไล่กาด จังหวะนี้แรด ยังไงยังไงจังหวะนี้โอเคเราได้นะครับ อาโน อาโนอาโนจังหวะนี้ยังไงโอ้จะพลิกไม่ได้นะครับ โอ้ โอเค อย่าไปรีบนะครับ ค่อยๆอ่านเกมต่อบอลไปนะครับ โอเค จังหวะนี้เราก็ โอเค อาลองโซ ติดอีก โอเค ยังได้นะครับ โอเค โดรานินโยส่งไป นิวี่ ยังไงครับ จังหวะนี้ ยังไง จังหวะนี้ ยังไง จังหวะ ลูเมนติเก้ยิงแม่ง โอ้โห เฮ้ย เข้าได้ไงวะ โอ้โหไปโคตรไก่เลยโอ้โห เฮ้ย เข้าได้ไงวะ กูงงเลย เฮ้ย เฮ้ย มันโกงจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเอาไปเล่นนะ ไอคอนทั้งทีมแล้วไง จังหวะนี้ ยัง ยังไงแรดจริง โอ้โห เซฟยังได้นะครับ มาดูเขาจะได้เตะมุมแล้วนะครับ โอเค จังหวะนี้มงเคียวมาจังหวะนี้ เนวี่ยัง โอ้โห เฮีย กูทำไมไม่สกัดวะ เออ เจอราน โอ้ ไอเย็ดเป็ด โอเค อย่าไปรีบนะครับ จังหวะนี้ ยังไงโดรานินโย โอ้โห ไม่ถึงนะครับ แบ็คแฮม แบ็คแฮม รายการ โอ้โห แม่งเล่นเป็นระบบมากเลยนะครับ ต่างจากกูมากไอ้เหี้ย ตัวตึงเหรอ ตัวตึงเหรอ โอ้โห แม่งทีมเขาแน่นไปหมดเลยนะครับ รายการ แบ็คแฮม จังหวะนี้ยังไง โอ้โห ยิง โอ้ เรียบร้อย โอ้ย ล้ำหน้านะครับ โอ้โห มึงจะคมเกินไปแล้ว ไอ้แรด ไอ้แรด เวน โอเค โอลิเวอร์คานจะเคลียร์บอลนะครับ เปาลินี่ อาโน อาโน จังหวะนี้ยังไง โอ้โห วีล่า โอ้ ทีมมันโหดจัดนะครับ กูละตึงซะเหลือเกิน จังหวะนี้ยังไงยิง โอ้โห ก็ติดเซฟนะ โอเค มาลุ้นว่าลูกเปิดมุม มึงจะไม่เข้ามานะ โอเค เมื่อกี้ก็คือพลาดเองนะครับ จังหวะนี้เปิดไป จังหวะนี้ โอ้โห โดรานินโยยังได้ครับ อย่าไปรีบครับ อย่าไปรีบ อย่าไปรีบ โดรานินโย จังหวะนี้ยังไง ส่งมา วีเอล่า วีเอล่า โอ้โห แม่งอ่านเกมเฉียบนะครับ โอ้โห เกือบละ โอ้โห ติดอีก โอเค ยังได้โดรานินโยนะครับ จังหวะนี้ วิเอล่ายิง โอ้ เรียบร้อย ติดโซคัมเบลหมดเลย โอ้โห จะจบเวลาเลยไหม โอเค ก็ครึ่งแรกก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอ้โห ยิงสี่ตรงกรอบสี่ ยิงสามตรงกรอบสามนะครับ อะไรครับเนี่ย โอเค มาดูครึ่งหลังนะครับ ไม่รู้ว่าพี่จะแพ้หรือว่าชนะนะครับ เจอราน ทีมไอคอนทั้งทีม โอ้โห แม่งกองหน้าโคตรโกงอะ ลุงกับแรดอะ ขึ้นชื่อว่าสองตัวนี้แม่งใครก็กลัวนะครับ แม่งโกงเกิน โอเค แบ็ค เออ แบ็ควาซาน โอเค รูมยังได้นะครับ โอ้โห คาฟู คาฟูยังไงจังหวะนี้ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค คาฟู จังหวะนี้เขายังได้นะครับ แบ็คแฮม โอ้โห จังหวะนี้ โอเค ล้ำหน้านะครับ โอเค จะย้ำอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้นะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ก็นั่นแหละ ใครอยากหา ไอ ดี ใหม่ งบน้อยก็มี งบสูงก็มีนะครับ ก็นั่นแหละ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านมือพี่ทุก ไอ ดี นะครับ เพราะว่าพี่ไม่รับ ไอ ดี มั่วนะครับ ใครทักมา เออ ขายให้พี่ พี่ก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าพี่ซื้อมาจากคนรู้จักของพี่นะครับ ก็นั่นแหละ พี่ไม่รับ ไอ ดี มั่วแน่นอนนะครับ โอเค จังหวะนี้ยังไง โอ้โห จังหวะนี้โดรานินโยนะครับ จังหวะนี้ยังไงส่ง โอ้โห เรียบร้อย จังหวะนี้ยังได้ครับ ยิง โอ้โห มึงยังปัดได้อยู่นะ แต่มึงยังปัดได้อยู่นะ โอเค ขอใช้ลูกสูตรครับ จังหวะนี้ อาโน่ เปิดแม่งติด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ออกหลังนะครับ โอเค สูตรเดิม สูตรเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง จังหวะนี้ยังไง อาโน่ เปิด โอโอเค เปิด โอ้ ติดอีกแล้ว โอเค งั้นขอใช้สูตรเดิมนะครับ พี่เป็นคนเปิดหม่งไม่เก่งนะครับ พี่ก็ต้องเล่นแบบนี้เอานะครับ เฮ้ย โอ้ ติด เฮ้ย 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 โอเค โอเค เกือบแล้วกู จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ติด วันนี้ครับเปิดมา โอเค เรายังได้ครับ โดรานินโย จังหวะนี้ชิ่งกัน โอ้โห แบ็คแฮมจับบอลไม่อยู่นะครับ วันนี้เขาจะสวน เฮ้ย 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 จังหวะนี้ โอเค เนวี่มึงยังได้นะครับ โอ้โห เล่นดีจริงนะครับ เนวี่ตัวแจกอะเล่นดีเหี้ยเลยนะครับ แม่งตัวก็ใหญ่วิ่งก็เร็วนะครับ แต่ว่าเขาจะสวนมาแล้ว เฮ้ย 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 โอเค ล้ำหน้านะครับ อ่ะฮะ ทีมไอคอนได้แค่นี้เหรอ โอเค ก็น่าจะเสมอกันนะครับ พี่คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็ขอเปลี่ยนแปลงทีมนิดนึงนะครับ เพื่ออาจจะชนะนะครับ เพราะว่ามีโอกาสยิงหลายรอบนะ แล้วก็นักเตะก็จะหมดแรงแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่งเมสซี่ไอคอนลงด้วย ก็เมสซี่ไอคอนอ่ะ ไปเติมได้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ แม่งโหดจัด โคตรโหดอ่ะ โกงเหี้ยๆเลยนะครับ เออ ถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ไปเติมได้เลยนะครับ แม่งได้ทองด้วยนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ พี่ก็แนะนำนะครับ ไม่ได้ยุให้เติมนะ จังหวะนี้โอลิเวอร์คานนะครับ อาโน อลินี่ โอ้โห เจ็บเสียบอลมา จังหวะนี้แบ็คแฮมนะครับ เฮ้ย จะลาน โอ้ย เกือบเกือบ เออ แบ็คแฮมยังได้นะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้จัง ฟอร์ลันยิง โอ้โห โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบปิดเกมแล้ว โอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าเรายังได้ โอ้โห ติดเจอราน เฮ้ย ชนะทิพย์เหรอ ชนะทิพย์หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเป็นชนะทิพย์นะ โอ้โห ถ้าผมยิงเข้าเมื่อกี้แม่งก็คือจบเกมเลยนะครับ ก็คือแบบเออ ชนะได้แรงโคตรเยอะ แม่งแรงพันสี่นะครับ จังหวะนี้ยังไงชิงกัน จังหวะนี้ลุม ลุมยิง โอ้โห ติดโซคัมเบล แม่งก้อนหินเดินได้นะครับ ไอตัวเนี้ย ยังไงครับ ลูเมนติเก้จังหวะ โอ้โห ลงจังหวะนี้จะได้หรือ โอ้โห ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ เฮ้ย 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 มึงอย่า อย่าพึ่ง มึงอย่าพึ่ง ต่อแหละ โอเค จบแล้ว โอเค ก็เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ เรามาดูแรงนะครับว่าแรงจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็แรงเกือบพันสี่อ่ะ ก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่มั้ง มาดูสกอร์กันนะครับ โอเค ก็ขึ้นมาสี่นั่นแหละ โอเค ถ้ากูชนะมันจะขึ้นขนาดไหนวะ โอ้โห โอเค งั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์ กดซับให้พี่หน่อยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กดซับให้พี่ด้วย จุ๊บๆ ไปแล้ว
Get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.